นี่คือเรื่องราวที่สั่นสะเทือนที่สุดแห่งปีและคุณต้องฟังให้จบการขนทองคำจำนวนมหาศาลจากฝั่งไทยเข้าสู่กัมพูชาได้กลายเป็นชนวนเหตุที่ทำให้นายกรัฐมนตรีต้องออกมาสั่งสอบทันทีเหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่เรื่องการลักลอบธรรมดาแต่เกี่ยวพันโดยตรงกับความมั่นคงของชาติและยังโยงใยไปถึงการแต่งตั้งบุคคลสำคัญอย่างบิ๊กดุลเพื่อนสนิทแม่ทัพกุ้งขึ้นนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกลาโหมเพื่อเข้ามาจัดการปัญหาชายแดนโดยตรงพร้อมกับเสียงวิจารณ์หนักต่อณัฐพลว่าไร้ผลงานและล้มเหลวในหน้าที่ความจริงครั้งนี้ไม่สามารถปล่อยผ่าน หานอได้เพราะมันคือการทดสอบความศรัทธาของประชาชนที่มีต่อรัฐบาลและเพื่อให้เสียงของคุณดังก้องอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และแชร์ การขนทองคำครั้งนี้ไม่ใช่เพียงคดีผิดกฎหมายแต่สะท้อนเครือข่ายผลประโยชน์ดำมืดที่สอดแทรกในทุกมิติของสังคมไทยทองคำไม่ใช่แค่สินค้าแต่คือทรัพย์สินที่สะท้อนเสถียรภาพทางการเงินของชาติการปล่อยให้ทองจำนวนมหาศาลรอดพ้นการตรวจสอบไปได้คือการเปิดช่องให้เกิดการฟอกเงินการสนับสนุนธุรกิจผิดกฎหมายและการจัดหาเงินทุนสำหรับองค์กรที่อาจกระทบต่อความมั่นคงระหว่างประเทศการสอบสวนครั้งนี้จึงไม่ใช่เอ เรื่องเล็กแต่เป็นตัวชี้วัดว่ารัฐบาลมีความกล้าหาญพอที่จะเผชิญกับเครือข่ายผลประโยชน์หรือไม่สิ่งที่เพิ่มความซับซ้อนให้สถานการณ์คือการปรากฏตัวของชื่อบิ๊กดุลการแต่งตั้งเขาขึ้นเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมในช่วงเวลาที่ไฟกำลังลุกโชนทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่าเป็นการเดินหมากทางการเมืองไม่ใช่เรื่องบังเอิญบิ๊กดุลเป็นเพื่อนสนิทของแม่ทัพกุ้งผู้มีบทบาทสำคัญในพื้นที่ชายแดนการนำเขาเข้ามาจึงถูกตีความว่าเป็นการวางตัวบุคคลที่ไว้ใจได้เพื่อปิดช่องโหว่แต่คำถามคือเขามาเพื่อแก้ปัญหาจริงหรือมาเพื่อกันแรงเสียดทานไห ห่อใครบางคนคำตอบนี้จะเป็นตัวกำหนดชะตาการเมืองของทั้งรัฐบาลชายแดนไทยกัมพูชาเป็นพื้นที่ที่ซับซ้อนเต็มไปด้วยผลประโยชน์ทับซ้อนทั้งด้านเศรษฐกิจและอิทธิพลท้องถิ่นการปล่อยให้ทองคำรอดพ้นออกไปได้สะท้อนถึงการเพิกเฉยหรือการสมรู้ร่วมคิดของเจ้าหน้าที่รัฐบางฝ่ายหากเรื่องนี้พิสูจน์ได้ว่าเป็นความจริงมันจะไม่ใช่แค่ความล้มเหลวของบุคคลแต่คือการเปิดโปงโครงสร้างที่ผุกร่อนของทั้งระบบความท้าทายนี้ใหญ่เกินกว่าการโยกย้ายตำแหน่งเล็กๆน้อยๆสิ่งที่ประเทศต้องการคือการปฏิรูปเชิงโครงสร้างเพื่ออุดช่องโหว่และสร้างระบบ ความมั่นคงใหม่ที่เข้มแข็งกว่าที่เคยมีมาณัฐพลผู้มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงกลับถูกโจมตีอย่างหนักจากทุกทิศทางทั้งสื่อนักวิชาการและแม้แต่ภายในกองทัพเองต่างพูดตรงกันว่าเขาล้มเหลวในการจัดการพื้นที่ชายแดนการปล่อยให้เครือข่ายผลประโยชน์ทำงานได้อย่างเสรีทำให้ชื่อเสียงของเขาถูกสั่นคลอนจนยากจะกู้คืนและกลายเป็นคำถามใหญ่ของสังคมว่าเขายังสมควรอยู่ในตำแหน่งหรือไม่ความไม่พอใจนี้ไม่ได้หยุดอยู่ที่ตัวบุคคลแต่ลามไปถึงรัฐบาลที่แต่งตั้งและสนับสนุนเขาแรงกดดันมหาศาลจึงถาโถมไปที่นายกรัฐมนตรีเพราะสิ่งที่ประ พระประชาชนต้องการไม่ใช่เพียงแพ้รับบาปแต่คือความจริงและความยุติธรรมที่ลงลึกไปถึงผู้มีอำนาจตัวจริงรัฐบาลไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเดินหน้าอย่างโปร่งใสเปิดเผยเส้นทางทองคำทั้งหมดและเปิดรายชื่อผู้เกี่ยวข้องโดยไม่ละเว้นหากทำเช่นนี้ได้จะเป็นการกู้ศรัทธาและพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสแต่ถ้าล้มเหลวความศรัทธาที่เหลืออยู่ก็จะพังทลายจนยากจะเยียวยาในมิติระหว่างประเทศเหตุการณ์นี้กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนต่อความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาเพราะทองคำจำนวนมหาศาลไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเศรษฐกิจแต่เกี่ยวพันกับการฟอกเงินแอร์ และอาชญากรรมข้ามชาติหากกัมพูชาถูกมองว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือเพิกเฉยความไว้วางใจระหว่างสองประเทศจะสั่นคลอนทันทีและอาจส่งผลต่อการเจรจาความร่วมมือด้านอื่นๆในอนาคตขณะเดียวกันประเทศเพื่อนบ้านและองค์กรระหว่างประเทศก็กำลังจับตาดูไทยอย่างใกล้ชิดว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์และป้องกันไม่ให้กลายเป็นช่องทางอาชญากรรมระดับภูมิภาคได้หรือไม่ในด้านเศรษฐกิจข่าวการขนทองย่อมสร้างแรงกระเพื่อมต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนทองคำคือสัญลักษณ์แห่งเสถียรภาพหากปล่อยให้ภาพลักษณ์ของประเทศถูกทำลายด้วยข่าวการลักลอบนักลงทุนณต่างชาติจะลังเลในการเข้ามาลงทุนความผันผวนทางการเงินอาจตามมาอย่างรวดเร็วนี่คือเหตุผลว่าทำไมรัฐบาลจึงต้องจัดการอย่างจริงจังไม่ใช่เพื่อเอาตัวรอดทางการเมืองเท่านั้น แต่เพื่อรักษาความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาวบิ๊กดุลจึงถูกวางให้อยู่ในตำแหน่งที่ท้าทายที่สุดในชีวิตหากเขาสามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นคนจริงที่พร้อมจะชนเครือข่ายผลประโยชน์สังคมจะยอมรับเขาในฐานะผู้นำคนใหม่ที่มีพลังแต่ถ้าเขาล้มเหลวไม่เพียงแต่ชื่อเสียงของเขาจะดับวูบแต่ยังจะฉุดรัฐบาลทั้งชุดให้ดิ่งลงไปด้วยขณะเดียวกันณัฐพลก็ยังถูก กดดันอย่างหนักหากไม่สามารถกู้ความเชื่อมั่นกลับมาได้เขาอาจถูกมองเป็นสัญลักษณ์ของความล้มเหลวที่สังคมไม่อาจให้อภัยได้ท้ายที่สุดแล้วกรณีขนทองเข้าเขมรคือบททดสอบที่ชี้ชะตารัฐบาลไทยว่าจะเลือกปกป้องความจริงหรือปกป้องผลประโยชน์ของคนบางกลุ่มเมื่อทองคำถูกขนออกไปอย่างลึกลับเมื่อรัฐมนตรีใหม่ถูกแต่งตั้งท่ามกลางข้อกังขาและเมื่อผู้รับผิดชอบถูกวิจารณ์ว่าไร้ผลงานทุกสายตาของประชาชนกำลังจับจ้องหากรัฐบาลเลือกที่จะนิ่งเฉยความศรัทธาที่เหลืออยู่ก็จะหายไปตลอดกาลแต่ถ้ากล้าที่จะลงมือจริงใช้วิกฤตนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิรูปประเทศไทยจะก้าวข้ามปัญหาได้อย่างสง่างามและเพื่อให้พลังของประชาชนดังไปถึงผู้มีอำนาจหากคุณเชื่อว่าประเทศไทยต้องโปร่งใสยุติธรรมและไม่ถูกครอบงำด้วยผลประโยชน์มืดอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และแชร์เพื่อร่วมกันสร้างพลังแห่งความจริง